สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี วันนี้นะคะ พายุเข้าฝนตกหนักนะทางที่บ้านหมอแจนนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานโซเมทเดือนเมษายน <laughs> หมอลิ้นรัวกันเลยทีเดียวนะคะ พยายามจะทยอยอัพคลิปโซเมทนะ ถ้าเกิดว่าหมอแจนว่างจากการดูดวงการจัดเลขมงคลก็พยายามจะนะคะทยอยทำนะรอกันนะคะ รอนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่รักนะ คลิปนี้ราศีธนูนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับทางโหราศาสตร์หรือลัคนาของทางไทยนะคะ ยึดถือแบบสากลทางตะวันตกนะคะ วันที่ชาวราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมวันที่นะคะ ทุกคลิปที่เป็นแบบว่าราศีใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้หรือใต้ description จะมีรายละเอียดนะคะ ทั้งธาตุทั้งราศีนะคะ ไปเช็คได้นะ ท่านใดที่นะคะรู้ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สามารถชมคลิปของหมอแจนได้ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ ถ้าคิดว่ามีพลังงานตรงกันเราก็เช็คพลังงานได้นะคะที่รักนะ ความรักนะคะหรือว่านะคะ ใช้ดาวศุกร์กับดาวจันทร์เช็คได้นะคะ ค่อนข้างแม่นนะ จากที่ประสบการณ์ตัวหมอเองหรือที่เปิดดูดวงมานะ เอาละค่ะเรามาดูกันก่อนนะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณธนูคะคุณเจออะไรบ้างคะ ขอเปิดไพ่เช็คพลังงาน Energy นะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เอาละนะคะ King of Swords นะ โอ้ ผู้ชายคนนี้นะคะ มีพลังงานของ โอ้ ห้าถ้วย คุณกำลังจะตัดใครออกไปจากใจคะ คุณผิดหวังเสียความรู้สึก คุณเริ่มมีอีโก้ของคุณขึ้นมา คุณตัดสินใจแล้วว่าฉันไม่เอาแล้วความรักแบบนี้ โอ้ นะคะเขาคนนั้นอาจจะใช้คำพูดทิ่มแทงใจคุณเชื่อเฉือนใจคุณ ทั้งความรู้สึกการกระทำและคำพูด อาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นสาม ความสัมพันธ์ที่มันเป็นเด็กกว่านะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ เพื่อนเก่า คนในอดีต ความรักครั้งเก่า ความรักแบบเด็กๆ คนที่เข้ามาเป็นเด็ก นะคะ ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีความเป็นผู้นำอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ โอเค ต่อมานะ สถานการณ์ปัจจุบันนะ ตอนนี้ ใจคุณเป็นอย่างไรคะ ขอเช็คพลังงาน Energy นะคะ โอ้โห ตอนนี้คุณนะคะต้องเรียกรถพยาบาลด่วนนะคะ นอนต้องรอปฐมพยาบาลเลยนะคะเขาคนนั้นเอาดาบแทงคุณสะพรุนเลยนะคะ นอนจมกองเลือดเลยนะคะ ตายแบบสงบศพสีชมพูนะคะเครียดคิดวิตกกังวลนะคะ รู้สึกโอ้โหจุก ไปไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกเศร้าเสียใจเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณนะคะหรืออยู่กันเป็นครอบครัวแล้วหรือเลือกที่จะแต่งงานด้วยกันแล้วในอดีตที่ผ่านมานะบางสิ่งบางอย่างคุณยังมอง บางคนนะคนในครอบครัวของคุณน่ะ ทำร้ายคุณด้วยคำพูดและการกระทำก็ได้นะใจคุณตอนนี้นะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเจ็บปวดนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณแม่คุณก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นความรักก็คนที่คุณเคยอยู่ด้วยกันแล้วเคยแต่งงานแล้วนะคะไม่ว่าทั้งคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะตอนนี้คุณบอกว่านะสิ่งที่ผ่านมามันทำให้คุณเจ็บปวดใครที่เข้ามานะคุณมีกำแพงหมดเลยนะคุณโปรเทคใจตัวเองคุณไม่เปิดรับใครเลยนะ แต่คุณก็ยังเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในความรักนะว่านะฉันจะต้องเจอความรักที่ดีงาม ฉันนะคะจะต้องเจอคนที่มารักฉันจริงฉันจะต้องเจอเนื้อคู่เขาคนนั้นที่ฉันรอคอยนะคะเขาก็ต้องออกตามหาฉันเหมือนกันนะและฉันจะรับรู้ได้นะคะด้วยความรู้สึกของตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกประมาณนี้นะ ถ้าคนที่เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎของจักรวาลนะคะก็ถ้าจะจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานก็หาแฟนต่างชาติก็ทัก ถ้าคุณเชื่อมั่นและศรัทธาพร้อมโอนแล้วเดินเข้ามาหาหมอแจนได้นะจัดไป ขายของกันนิดหนึ่งนะเอาละนะไม่พูดมากของเขาดีจริงๆไปดูที่ช่องชุมชนที่รีวิวได้นะ เอาละค่ะตอนนี้ใจเขาโซเมตสิ่งเดือนเมษายนชาวราศีธนูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าหมอเปิดพัดลมนะอาจจะมีเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจพยายามจะเก็บเสียงลมเสียงอะไรเข้ามานะ โอเค ใจเขาคนนั้นขอดึงพลังงาน นะคะสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์ที่เขากับคุณหยุดนิ่งกันไป มีความเป็นเด็ก หมอบอกเลยนะ The Sun หยุดนิ่งกับคุณไปเพราะอะไรเขาไปเจอคนใหม่ วันเวลาจะช่วยเยียวยานะคะเขาคนนั้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลนะคะชลบุรีระยองหรืออาจจะเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาหรือ เป็น energy พลังงานของกลับไปอยู่ครอบครัวเขาหรือนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีพลังงานของความทุกข์ความเครียดเศร้าเสียใจไพ่พลังงานเขากับเราอาจจะสลับกันได้เพราะว่าเป็นการดูแบบ general reading คือไม่ได้มีดวงของผู้ใดผู้หนึ่งเพราะว่าเราสุ่มพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆ 100% นะคะ เขานะคะนึกถึงเราเหมือนกันแต่เขาก็คงคิดว่าวันเวลาจะช่วยเยียวยา ทำให้เขาลืมเราได้อะไรเงี้ยสำหรับคนที่เคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะหาทางออกไม่เจอกับความสัมพันธ์เขา บางทีเหมือนเขาก็ อยากจะติดต่อกลับมาบางทีเขาตอนนี้เขาก็เจอใครคนใหม่แล้วใช่ไหมโอเคถูกต้องไพ่ The Fool นะเขาพร้อมจะไปข้างหน้าเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองอยากเจอคนใหม่เริ่มต้นใหม่เขาเริ่มต้นใหม่แล้วเขาเจอคนใหม่ที่ดี ไม่ใช่เขาเจอคนใหม่ที่ดีเขาเจอคนใหม่ที่ถูกใจ เขาเจอคนใหม่ที่ถูกใจบางคนนะน่าเจ็บปวดมากกว่านั้นที่เราได้รับรู้ก็คือเขาเจอคนนี้ไม่นานเขาก็ทิ้งเราไปหาคนนี้เลย นะ นะเขาแบบไปข้างหน้าเลยนะ เขาอยากจะบอกอะไรเรานะคะไพ่พลังงาน The Fool นะมันเหมือนว่า เขาตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เลือกใครคนใดคนหนึ่งก็คือเขารักอิสระเขาอยากจะไปข้างหน้านะความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่เขาทำไม่ดีหรือคุณจับได้หรืออะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่พังทลายนะ พังทลายไปแล้วนะ5 เหรียญ เขาให้นะคะ เหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเวลาที่อยู่กับเราแล้วหรืออะไรเนี่ยเขารู้สึกไม่ได้รับ เขาบอกว่าเขาต้องการไปเจออะไรที่ดีหรือเขาต้องการไม่ต้องการอยู่ตรงนี้แล้วอะไรประมาณนี้ มันเหมือนจะบอกว่าคนหมดใจรักให้ตายก็ไปอยู่ดีนะเขาก็เลยต้องการนิ่งเงียบไปตอนนี้คุณอาจจะได้รับรู้ข้อความข่าวสาร อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบไม่ดีต่อใจนะขออนุญาตที่ต้องพูดแบบนี้เพราะมันมี Tower ขึ้นมา Tower Tower คือการพังทลายจากความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ไปรู้สึกดีกับใครที่ทำงานไปรู้สึกดีกับใครที่เดินทางไปเที่ยวไปรู้สึกดีกับใครที่เป็นลูกค้าคู่ค้า partner หุ้นส่วนหรือทางออนไลน์โซเชียลได้หมดเลย ก็เลยทำเหมือนเย็นชาใส่เราในความสัมพันธ์ เราพูดนิดพูดหน่อยแค่หายใจเขาก็ไม่ชอบก็ผิดนะเราทำอะไรก็ไม่ดีในสายตาเขานะ นะคะ โอเค คุณอยากบอกอะไรเขาชาวสอง ราศีธนู โอเคนะ อันนี้8ถ้วยมันเหมือนว่าตัดสินใจเดินออกมาแล้ว นะคะ คุณบอกว่าถ้าฉันตัดสินใจเดินจากคุณมาเนี่ยดูสิการงานฉันก็ประสบความสำเร็จนะฉันประสบความสำเร็จทางการงานแล้วนะ เนี่ยใช่ไหม ประสบความสำเร็จทางการงานหรือคุณอาจจะนะคะเข้าหาทางธรรมอะไรมากขึ้นหรือมีเซนส์มีลางสัมผัสหรือกำลังเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้มันเป็นสร้างสรรค์ผลงานอาจจะดีลกับชาวกรกฎทหารตำรวจวิศวกรหรือคนต่างชาติคนในเครื่องแบบนะคะกำลังคุยกำลังดีลนะถ้าคนที่คุณคุยนี้เป็นคนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่คนใหม่ที่คุณเจอ จะเป็นคนต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ คุณบอกว่ามันเป็นการจบสิ้นกันไปอย่าง complete แล้วนะฉันอะไม่อยากจะรู้สึกต้องอดทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณบอกว่าคุณไม่อดทนแล้วนะไม่ต้องก้ำกลืนฝืนความรู้สึกที่จะคบกับเขานะในอะไรที่ต้องเจ็บปวดนะคะมีความรู้สึก จริงๆเราเหมือนเป็นเราเป็นตัวจริงนะแต่ความรู้สึกที่เราเนี่ยเหมือนว่าเขาจะให้ค่าเรา ทีหลังคนอื่นอ่ะบุคคลอื่นอ่ะนะเหมือนเราแบบไม่มีตัวตนในสายตาเขาอย่างเงี้ยไพ่หายพินเทสเนี่ยเป็นแบบว่า ฉันเป็นคนแรกนะแต่ให้ความสำคัญซึ่งเป็นคนสุดท้ายอ่ะนะคะเรารู้สึกแบบนั้นไม่ happy นะคะเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูขอไพ่คำแนะนำหน่อยนะชาวราศีธนู คำแนะนำจากไพ่นะ กำลังจะมีอัศวินนะคะอัศวินไม้ กำลังเดินทางติดต่อสื่อสารหรือคุณกำลังจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งอาจจะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปดูงานไปทำงานหรือจะมีใครบางคนเดินทางมาหาคุณ ขออภัยนะไพ่หล่นเดี๋ยวหมอขอเก็บแป๊บนึง โอเค ไพ่ตกลงมานะ โอเค Queen of Pentacles อาจจะติดต่อสื่อสารมีใครกำลังมาหาเราอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ธุรกิจการงานการเงินนะอาจจะมามอบความรักให้เราเป็นผู้ชายท้วมๆนะ บางทีเรากำลังรอคนเก่าอยู่ energy เรายังไม่เปิดคนใหม่กำลังจะเข้ามาเนาะนะคะ Eight of Swords แต่เราก็มีกำแพงเราตัดสินใจหรือคนเข้ามาใหม่เราไม่ถูกใจ ทำไมไม่ลองเปิดใจคะ ถ้าเกิดคนไหนที่คิดว่าคนราศีธนูเนี่ยอยากจะรอแฟนเก่านะ หมอบอกเลยถ้ามีคนใหม่เข้ามานะคุณไม่เปิดใจเหมือนคุณมีกำแพง ลองดูไหมอ่ะหมอเปิดเพิ่มให้8ไม้เท้านะคะมันจะเป็นอะไรที่ดีนะอาจจะส่งเสริมเรื่องงานเรื่องเงินหรือมาช่วยเหลือชีวิตหรือ ความสำเร็จการจุดหรือ คุณแบบว่าไม่โฟกัสความรักก็ได้อยากจะให้งานสำเร็จนะบางทีคนที่เข้ามาก็อาจจะดีกว่าคนที่เคยจากไปก็ได้เนาะโอเค อาจจะช่วยส่งเสริมคุณนะคนที่กำลังเข้ามาอ่ะรอคอยนะ งานสำเร็จเงินนะคะเงินก้อนใหญ่กำลังมานะอาจจะเป็นคนที่ มีพลังงานเดียวกับคุณเลยอ่ะคิง คนที่มุ่งมั่นความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงิน เร็วๆนี้อาจจะเจอคนที่เข้ามาเปย์เราก็ได้นะจากสถานการณ์ที่เราเคยเปย์คนอื่นนะที่รักเพื่อนๆชาวราศีธนูนะข่าวดีกำลังเข้ามานะคะเรื่องดีก็กำลังเข้ามานะ ดาวพฤหัสย้ายนะ29มีนาคมนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นพระไพ่เดอะซันนะมาแล้วนะ สิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะทิ้งไปอย่าเก็บออกมาคิดนะความรู้สึกเศร้าเสียใจพลังงานของคุณอะยังมีอยู่เลยนะเอาล่ะ โอเคขอไพ่ Angel หน่อยคะ Angel ดีม ครูบาอาจารย์ของหมอหรือจักรวาลของหมอหรือ ครูภายในของตัวคุณครูบาอาจารย์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณนะคะอยากจะส่งสายสัญญาณอยากส่งสายอะไรบอกคุณมีอะไรที่อยาก connect กับคุณบ้างนะคะขอเป็นไพ่ออกมาได้บอกนะ โอ้ จิ๊กซอว์เห็นไหมคุณเห็นไหมคุณตามหาอะไรอยู่ คุณ ชอบมีคำถามคุณกำลังตามหาอะไรบางทีมันเป็นสิ่งลี้ลับเร้นลับในใจคุณมีพลังงาน พิเศษมีพลังงานที่จะบอกยังไงดีล่ะ ความรู้สึกความปิ๊งแวบ คุณกำลังมีคำถามในทุกจุดในการใช้ชีวิตของคุณไม่ว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์บางทีคุณอะกำลังจะตามหาคำตอบ มากมายเลยในการใช้ชีวิตนะคะ จริงๆคำตอบเนี่ยนะในทุกคำถามของการใช้ชีวิตของมนุษย์นะพระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้แล้วถ้าใคร ได้มีหนังสือสวดมนต์นะที่เป็นภาษาบาลีและมีภาษาแปลเป็นไทยนะคุณอะแม่งโคตรเข้าใจเลยอะคุณจะโคตรแบบเข้าใจคุณจะเจอจิ๊กซอว์คำตอบนั้นนะคุณ จะได้คำตอบเร็วๆนี้แหละจิ๊กซอว์ที่คุณมีในความคิดว่า ทำไมฉันรู้สึกอย่างนี้ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้วะทำไมเนี่ยคำว่าทำไมทำไมมันจะมีอยู่ในความรู้สึกของคุณเยอะๆบ่อยๆนะ โอเค flexible นะ flexibility นะ personal power นะ บุคคลที่มีพลังงานที่ดีๆต่อคุณที่มี power ต่อคุณเขาบอกว่ายืดหยุ่นนะคะ พลังงานสีเหลืองพลังงานที่เห็นไหม บางครั้งนะคุณธนูเป็นชาวธาตุไฟใช่ไหมคะเราจะยิงศรนะให้เข้าเป้าหมายนะคะทุกอย่างเรา management ได้หมดไม่ว่าเป็นคนเก่งทำงานความสำเร็จน่ะ แต่ความรักอ่ะเราไม่สามารถควบคุม control ใครได้นะ นะคะ ความรักมันต้อง flexible ก็คือยืดหยุ่นเขาและเรานะคะ ต่อมา energy ที่ดีกำลังรอคุณอยู่ โอ้โห abundance นะ ก็คือความสุขสมบูรณ์ แสดงว่า ไม่ว่าการงานอะไรหรืออะไรที่คุณลงแรงลงทุนทำไปแล้วในอดีตเนี่ย คุณจะได้รับผลเห็นไหมเนี่ย เก็บผลไม้แล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยว บางคนมันไม่ได้มาในรูปแบบเงินนะ มันมาในรูปแบบว่า อย่างไรอะ จิ๊กซอว์ที่คุณตามหาไง คุณได้ไง คุณได้คำตอบไง เช่น เอ๊ะ ทำไมอย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ทำไมคนนั้นอย่างนี้ อะไรเงี้ย คุณก็ได้คำตอบนี่แหละ ก็เหมือนกันนะ โอ้ และยิ่งเป็นอันนี้มานะ ปัญญาญาณ Third Eye นี่คือเราไม่ใช่มีพลังพิเศษแบบ พลังพิเศษที่จะไปมองเห็นบุคคลอื่นนะ Third Eye เนี่ยใน ลักษณะหรือพลังงานความคิดความรู้สึกของหมอแจนอาจจะไม่เหมือน channel อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หมอคิดว่าการเปิดตาที่3เนี่ย เราไม่ได้รู้ผู้อื่นนะเราไม่ใช่เป็นการดูดวงนะเราไม่ใช่เป็นการรู้เห็นชีวิตมนุษย์วิญญาณผีอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะระลึกชาติอดีตอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ คือการตื่นรู้ทางใจของเราเองนะว่าเนี่ยตัวตนของเราอะต้องการอะไร เราเกิดมาเพื่อเป็นอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะไรที่เราอยากรู้อะไรต้องการเราไม่ต้องค้นหาคำตอบว่าใครคิดยังไงกับเรานะ เรากลับมาในใจของตัวเราเราคุยกับตัวเอง เราสามารถตอบคำถามตัวเองได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือความสุขอะไรคือความทุกข์มองโลกในความเป็นจริงมองเห็นสัจธรรมที่มันบอกว่าไม่มีคำว่าตลอดไปนะ นะคะเนื้อคู่ คนนี้เป็นคู่แท้ไหมนู่นนี่นั่นมันไม่มีจริงนะ เราจะรู้สึกเราจะเข้าใจว่าวันเวลาผ่านไปใช่ไหมคะทุกวันทุกวันเนี่ยเราเข้าใจเราค้นพบ บางสิ่งบางอย่างอันนี้อาจจะเป็นคำตอบหรือเป็นจิ๊กซอว์ที่คุณตามหามานะ พลังงานสีเหลืองเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับคำตอบเหมือนเราตื่นรู้อะตื่นรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณของเราว่าโอ้มันจะเป็นแบบนี้ เราแค่ความรักของเราที่ผ่านมานะเราเป็นนางเอกอยู่ตลอดทุกคนไม่ว่าจะสวยจะหล่อหรืออะไรเราสามารถคิดถึงตัวเองเป็นพระเอกและเป็นนางเอกในเรื่องในละครในฉากรักนั้นได้แค่เปลี่ยนนางเอกหรือพระเอกไปเรื่อยๆนะมันก็จะเป็น กงล้อใช่ไหมวัฏจักรนั่นแหละนะ นะคะ มูสโตนเนี่ยอันนี้นะ ความคิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะ สิ่งไม่ดีเงามืดในจิตใจหรือคนที่ไม่ดีกับเราก็จะออกจากชีวิตเราไปกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาบอกว่านะให้เยียวยา เดินทางท่องเที่ยวเป็นแบบธรรมชาติเนาะหรือว่าเดินทางไปเที่ยวเกี่ยวกับทะเล อะไรที่มันมีสายน้ำหรือสวนสาธารณะหรืออะไรที่มันเป็นคลองเป็นน้ำเป็นทะเลอะไรเงี้ยเพื่อนะคะเพื่อผ่อนคลายนะชีวิตและจิตวิญญาณของเราบ้าง ชาวธาตุไฟหมอขอแนะนำอะไรที่มันเป็นน้ำดีกว่านะ นั่งมองคลื่นทะเลหรือสายน้ำหรืออะไรก็ได้นะหรือไปทะเลหรือ นั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้ที่มันมีแบบ กระแสลมกับกระแสน้ำที่มันพัดมาสู่ร่าง ตัวเราอะนะเราจะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างไอเดียการคิดงานโปรเจกต์หรืออะไรก็ได้หรือเคลียร์ล้างพลังงาน energy อันนี้จะช่วยได้นะอันนี้คือเป็นคำดีๆที่หมออยากแนะนำพวกคุณนะคะ เอาราคาในท้ายที่สุดนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอ่านไพ่ของหมอแจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับตนเองและใจตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามามีผลกระทบกับเรานะขึ้นอยู่กับใจเราล้วนๆนะคุณธนูนะการตัดสินใจคือขึ้นอยู่กับคุณนะคะ โอเคนะคะอยากจะใช้บริการ channel ของหมอแจนอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์ description ให้ละเอียดให้เข้าใจราคาอะไรมีบอกหมดนะคะขอคนที่พร้อมโอนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดนะคะการได้ฟังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเผื่อจะเป็นคำตอบในชีวิตของคุณจาก channel ของหมอแจน JP16 tarot Channel ขอบคุณและสวัสดีค่ะ